พัตไปทางซ้าย นะครับเหตุที่เจอ อันนี้อาจจะบ่อยที่สุดเลยนะสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่ๆเนี่ยคือปัญหาของข้อมือหน้านะข้อมือซ้ายเนี่ยนะครับมันไม่อยู่คงที่ในขณะที่เดิน stroke นะครับ เราพูดถึงเรื่อง ต้นเหตุมา5อย่างนะฮะอันนี้เป็นอย่างที่6และอย่างที่7นะครับว่าสาเหตุที่คนพัตต์ตกนะครับ นะประการ ที่6เนี่ยนะครับการที่ขึ้น stroke นะฮะ ดูที่ข้อมือนี้นะครับดูที่ข้อมือซ้ายนะฮะตอนที่ back swing เนี่ยนะฮะ มือ มันจะงุ้มนะครับมันจะหัก เป็น flexion นะฮะ flexion movement นะครับคือหักไปในทิศอย่างนี้นะขณะเดียวกันหัวพัตเตอร์มีน้ำหนักนะครับมันผสมกับ ulnar deviation นะครับคือนอกจากหักแล้วนะครับยังอยู่ในทิศนี้นะครับเป็น ulnar deviation ผสมกับ flexion นะครับดูนะครับ flexion คือ แนวนี้นะฮะข้อมือ โค้งอย่างนี้ นะครับขณะเดียวกัน มันหักลงด้วยนะครับสองอันเนี่ย พอผสมกันนะตอน back swing นะมันทำให้ หน้าไม้เนี่ยไปทางซ้ายได้ง่ายมากนะครับเพราะตอนกลับมาเนี่ยถ้าผสมผสานไม่ดีมันไม่กลับมา square นะครับมันจะตกไปซ้ายเลยนะครับ อีกประการหนึ่งคือ ดูข้อมือซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ตอนขึ้น back swing ดีนะแต่พอตอนลงเนี่ยเห็นไหม มือซ้ายมันหยุดแล้วก็มันก็หักข้อหักเป็นอย่างนี้นะเราเรียกว่ามือหักเนี่ยข้อมือหักเนี่ยนะเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะแต่ในภาษา ทางการสักหน่อยหนึ่งเขาเรียกว่ามันมี extension นะครับ extension นะครับอันนี้ไอ้ตรงเนี้ยนะฮะ extension เนี่ยทิศทาง มันจะไปซ้ายตอนที่มันเข้าไปกระทบลูกเนี่ยนะถ้าจังหวะไม่สอดคล้องกันเนี่ยมันไปซ้ายเป็นส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นในคลิปนี้มีอีก2ตัวนะครับที่ทำให้คุณพัตต์ไปซ้าย บ่อยมากนะครับนั้นสิ่งที่คุณแก้ปัญหาทั่วๆไปก็คือเล็งไปขวาซะหรือว่ามือมันพัดซ้ายบ่อยมือก็จะตบออกไปเปิดออกไปนะครับซึ่งมันไม่คงที่นะปัญหาเหล่านี้หาสาเหตุให้เจอซะก่อนนะครับแล้วมันจะได้แก้ถูกจุดนะครับ